มาขายของเปิดร้านพี่น้อง ดูจะได้เปิดไหมวันนี้ ลม ดูดูดู ขนาดคอนเทนเนอร์ยังโยกเลยพี่น้อง ลมแฮงคัก เบิ่งใหญ่เบิ่งข้างนอก ดูน้ำสาดเข้ามา โอ้ย เปิดประตูกันยังยาก ดูนะ ลม ลมแรงมาก ลมแรงมาก มันดันประตู ที่ว่าเป็นลมจากเหนือ ลมจากใต้เนาะ โอ้ย สู้บ่ได้เลย ถ้าลมจากเหนือจะหนาวกว่านี้ อันนี้ลมจากภาคใต้มา มันเลยไม่ไอ้นี่เท่าไหร่ มันเลยไม่หนาวเท่าไหร่ ดูพี่น้อง เปิดประตูบ่ได้เลย มันจะตี เฮ้ย ใต้ ขายของได้บ่มื้อนี้ <laughs> สู้ๆ แม่ค้า แม่ค้าต่างแดนนะคะ ดู ยังไม่ได้เตรียมของเลย สงสัยอยู่บ่ได้ขายแล้วมื้อนี้ ถ้าอากาศจังซี่ ต้องเตรียมของไว้พรุ่งนี้นะคะ โอเค